ฉันชื่อจินค่ะ จินอายุได้ยี่สิบแปดปี ฐานะทางบ้านของจินนั้น จัดได้เลยว่า แย่เลยทีเดียวแหละ จินได้สูญเสียพ่อแม่ไปพร้อมกัน เพราะอุบัติเหตุ จากนั้น จินก็เดินทางลงมากรุงเทพ เพื่อมาหางานทำ จะอยู่เฉยๆได้ยังไง ต้องดิ้นรนสิ จินคิดแบบนั้น แต่จินเรียนจบแค่ป หก จะเอาวุธอะไรล่ะ ไปทำงานดีๆกับเขา วันนั้น จินลงรถเมล์ สายตาของจินก็เหลือบไปเห็น ป้ายแผ่นหนึ่ง ว่าต้องการแม่บ้าน จิน คิดเลยทันทีว่า แม่บ้านก็ดีเหมือนกันนะ บ้านก็ไม่ต้องเช่า จินก็เลยจดเอาเบอร์โทร จากนั้น จินก็โทรหาเจ้าของบ้านทันที เป็นเสียงผู้ชายรับสาย ฮัลโหลค่ะ สวัสดีครับ คือว่า ฉันเห็นป้ายรับสมัคร ว่าต้องการแม่บ้าน ฉันก็เลยสนใจค่ะ อ๋อครับ แล้วคุณมาถูกไหม เดี๋ยวผมจะส่งตำแหน่งให้นะ มาคุยกันที่บ้านของผม โอเคค่ะ จากนั้น จินก็นั่งรถประจำทาง ไปจนถึงบ้านของเขา จินไม่รู้หรอกว่า งานบ้านที่เขาปิดป้ายรับสมัครนั้น ทำอะไรบ้าง เมื่อไปถึงแล้ว จินตรวจดูว่า บ้านเลขที่ตรงกัน จินก็เลยกดออดตรงหน้าบ้านเขา ผู้ชายเดินออกมาเปิดประตู เขาแต่งตัวดีมาก รูปร่างสูงใหญ่ อายุ คงจะประมาณ พอๆกับจินแหละ แต่ก็ไม่เกินสามสิบปี คุณโทรมาใช่ไหมครับเมื่อกี้ เขาถามจินออกไป ใช่ค่ะ ถ้างั้น เชิญเข้ามาคุยข้างในก่อนครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เขาเปิดประตูให้กับจิน จินเดินตามหลังเขาเข้าไปในบ้าน บ้านของเขาน่าอยู่มาก มีสวนดอกไม้ บ้านก็ดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อย เชิญนั่งก่อนครับ จินนั่งลงตรงนั้น เขาก็นั่งตรงข้ามกับเธอ คุณครับ คุณคิดดีแล้วเหรอ ที่จะไปทำงานบ้านน่ะ เขามองเหมือนพิจารณากินว่า จะทำได้หรือเปล่า กินยิ้มให้กับเขา ค่ะ แต่ฉันไม่รู้หรอกว่า ฉันต้องทำอะไรบ้าง เออ ผมน่ะอยู่บ้านคนเดียว ผมไม่มีแม่บ้าน งานบ้านไม่เยอะหรอกครับ ก็แค่ ปัดกวาด ซักผ้า แล้วก็มีเครื่องซักผ้า กับข้าวนั้นไม่ต้องทำหรอก ผมหาซื้อมาเอง แล้วถ้าว่างก็รดน้ำต้นไม้กับผมเท่านั้น อ๋อ ค่ะ คุณทำได้ใช่ไหม ได้ค่ะ เออ แล้วเงินเดือนของคุณน่ะ เดือนแรก ผมจะจ่ายให้คุณก่อน หนึ่งหมื่นห้าพันบาท จินพอได้ยินเช่นนั้น เธอก็หูผึ่งเลยทันที นี่เรายังไม่ได้ทำงานเลย เขาก็จะจ่ายเงินเดือน ให้เธอตั้งหมื่นห้าเลยเหรอ แต่ถ้าคุณทำดี ผมก็จะพิจารณาขึ้นให้คุณอีก คุณพอใจไหม ค่ะ ฉันพอใจค่ะ แล้วที่พักของคุณน่ะ คุณก็พักอยู่ที่นี่แหละ ผมมีห้องรับรองให้อยู่ ตอนเช้าผมก็จะไปทำงาน ผมจะหยุดเสาร์อาทิตย์ ค่ะ ส่วนกับข้าวของคุณนั้น ผมจะซื้อของไว้ในตู้เย็น คุณทำกินเองได้ไหม ได้ค่ะ ถ้างั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก คุณก็เริ่มทำงานพรุ่งนี้เลยไหม ค่ะ โอเคค่ะ ถ้างั้นตามผมมานี่ ผมจะพาคุณไปดูห้องนอนของคุณ จากนั้นจินก็เดินตามหลังเขาไป นี่ห้องนอนของคุณนะ เมื่อก่อนก็มีแม่บ้านมาพักอยู่ที่นี่แหละ แต่แม่บ้านคนนั้นน่ะ เขาอายุมากแล้ว เขากลับไปเยี่ยมบ้าน เขาก็เลยไม่ได้กลับมาอีก ผมก็ประกาศหาตั้งนานแล้วนะ ก็เพิ่งจะมีคนมารับสมัครนี่แหละ อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เออ วันนี้เป็นวันเสาร์ผมไม่ได้ไปทำงาน พรุ่งนี้อีกวัน เดี๋ยว คุณออกไปทำกับข้าวกินก่อนก็ได้นะ เผื่อคุณหิว ค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉัน เพิ่งดื่มนมมาเมื่อกี้ อ๋อครับ ไม่ต้องเกรงใจนะ กับข้าวน่ะ มีหมูมีไก่ มีไข่ คุณก็ทำกินเองเลย แต่ไม่ต้องเผื่อผมหรอก ถ้าผมจะกิน ผมก็จะทำกินเอง ค่ะ จินคิดในใจว่า เขาคงกลัวเธอทำไม่อร่อย ถึงไม่อยากให้เธอทำ แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น เขาน่ะเกรงใจมากกว่า เพราะว่าทำงานบ้านก็เหนื่อยมากแล้ว ถ้าจะทำกับข้าวอีก เขา ก็เกรงใจ แต่เขาไม่ได้บอกกับจิน เออ พรุ่งนี้ผมก็หยุดอีกวันหนึ่งนะ เป็นวันอาทิตย์ ค่ะ ถ้างั้น เชิญคุณไปพักผ่อนเถอะ จะไปอาบน้ำ จะไปอะไรก็ได้ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนู้นแหละ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ จากนั้นเขาก็เปิดประตูห้องออกมา ปล่อยให้กินอยู่ในห้องคนเดียว กินรู้สึกดีใจมาก ถึงจะเป็นงานบ้าน แต่ก็ ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากสำหรับเธอเลย ปกติเธออยู่บ้าน เธอก็ทำงานช่วยแม่เธออยู่แล้ว แต่ เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เธอจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ ต้องดูเขาก่อนว่า เขาจะเป็นยังไง ตอนนี้มันยังใหม่อยู่ จินนึกในใจ จากนั้นจิน ก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดใหม่ แล้วเธอก็เดินออกมาข้างนอก เขานั่งดูทีวีอยู่ จินก็ได้เดินเข้ามาหา คุณคะ คุณจะทานอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยว จินทำให้ก็ได้นะคะ เขายิ้มให้กับจิน ไม่ต้องหรอกครับ ผมยังไม่หิว อ้อ ลืมไป คุณชื่ออะไรเหรอครับ ฉันชื่อจินค่ะ ผมชื่อพงศกรนะ เรียกพงเฉยๆก็ได้ ค่ะคุณพง จากนั้นจินก็เดินไปเปิดตู้เย็น เธอเห็นหมูแล้วก็ผักคะน้า เธอก็เลยหยิบมันออกมาว่าจะทำกับข้าว จากนั้นเธอก็เริ่มหั่นหมู แล้วก็หั่นผัก แล้วก็ผัดหมู เมื่อพงศกรได้กินกับข้าวที่เธอกำลังทำอยู่ เขาหันกลับไปมองเลยทีเดียว โอ้โห นี่คงจะทำกับข้าวเก่งละสิ หอมฟุ้งมาถึงนี่เชียว พงนึกในใจ เขาเอง ก็ทำกับข้าวไม่เก่งหรอก แต่ว่า เขาน่ะ ส่วนมากจะซื้อมามากกว่า แต่นี่รู้ว่า มีคนมาอยู่ที่บ้านด้วย เขาก็ต้องซื้อหมูซื้อไก่ มายัดตู้เย็นเอาไว้ เมื่อผัดกับข้าวเสร็จแล้ว กินก็ยกมาตั้งที่โต๊ะ แล้วเธอก็นั่งทาน คุณพงษ์คะ ทานด้วยกันไหมคะ พงษ์ยิ้ม ขอบคุณครับ เชิญคุณก่อนเถอะ กินก็เลยนั่งทานคนเดียว กินคิดในใจว่า เขาคงไม่อยากจะร่วมโต๊ะกับเธอ เพราะเธอก็แค่แม่บ้าน ส่วนเขาเป็นเจ้านาย แต่จริงๆแล้ว พงษ์น่ะได้กินกับข้าว ท้องไส้ก็ปั่นป่วนเลยทีเดียว รู้สึกหิวอยู่เหมือนกัน แต่เขาก็ไม่กล้า เพราะเขาบอกกับเธอว่า เขาจะทำกินเอง หลังจากที่กินทานข้าวเสร็จแล้ว เธอก็จานชามไปล้าง พงเดินไปดูกับข้าวที่กินทำ เขายิ้ม ช่างน่ากินมากๆเลย กินเดินออกมาพอดี อ้าวคุณพงษ์หิวข้าวเหรอคะ ก็ นิดหน่อยครับ คุณพงษ์คะ กินผัดเยอะอยู่นะคะ ถ้าคุณพงษ์ไม่รังเกียจ ก็ทานได้เลยค่ะ พงษ์ยิ้มให้กับหล่อน ผมจะรังเกียจทำไมล่ะครับ ที่ผมบอกว่าจะทำกินเอง ก็เพราะว่าผมเกรงใจคุณมากกว่า อ๋อ ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ ฉันก็ทำแบบนี้อยู่เป็นประจำ คุณพงษ์อยากทานอะไร ก็บอกกินได้ค่ะ ครับ ขอบคุณมากครับ ถ้างั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะ กับข้าวของคุณน่ะ น่ากินมากๆเลย พงตักข้าว แล้วก็ราด ด้วยหมูผัดคะน้า แล้วเขาก็ถือจานไปนั่งทานที่โต๊ะอาหาร พอตักเข้าปากได้คำแรก โอ้โห รสชาติเยี่ยมจริงๆ นี่หล่อน ทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย พงนึกในใจ กินหันไปมองพงที่กำลังนั่งทานข้าวอยู่ หล่อนยิ้มอย่างพอใจ เมื่อเขาไม่รังเกียจเธอ พอทานเสร็จ กินก็เลยเดินไปหา เดี๋ยวกินเก็บเองค่ะ อ๋อ ครับครับ ขอบคุณมากครับ เมื่อกินเก็บถ้วยชามเสร็จ ล้างเสร็จเรียบร้อย เธอก็เลยเดินมาหาเขา เออคุณจินครับ พรุ่งนี้ คุณถึงจะทำงานวันแรกนะ วันนี้ คุณไม่ต้องรีบหรอก สบายสบาย ค่ะ วันนี้กินไม่คิดหรอกนะคะ คุณพงษ์ไม่ต้องห่วง เปล่านะครับ ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ผมหมายความว่า กลัวคุณน่ะจะหักโหมตั้งแต่วันแรก กินหัวเราะ เออ คุณจินครับ ผมว่า พรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันดีไหม พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ ผมไม่ได้ออกไปเที่ยวนานแล้ว คุณชวนกินไปเที่ยวเหรอคะ ก็ไหนคุณบอกว่า จะให้กินทำงานวันแรกไงคะ ก็ไม่เป็นไรหรอก ถึงจะออกไปเที่ยว คุณก็นับไปเลย กินหัวเราะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ผมอยากให้คุณไปด้วยนะ ผมไปคนเดียวมันเหงา งั้นก็ได้ค่ะ ถ้างั้น กินไปพักผ่อนก่อนนะคะ ครับ พงนั่งอยู่คนเดียว เขาคิดอะไรเรื่อยเปื่อย ผู้หญิงคนนี้ ไม่เหมือนกับแม่บ้านหรือคนรับใช้เลย เธอพูดจาเพราะ ถึงจะมาจากบ้านนอกคอกนา แต่เขาไม่ได้สนหรอกว่า หล่อนจะเป็นใครมาจากไหน ขอแค่เธอเป็นคนดี พงน่ะ อายุสามสิบแล้ว เขาก็อยากมีครอบครัว กินน่ะ เป็นผู้หญิงที่ เขาต้องการมากจริงๆ แต่หล่อนน่ะ จะคิดยังไงนะ พงนั่งยิ้มอยู่คนเดียว กินเข้าไปนอนแล้ว หล่อนก็คิดอะไรเรื่อยเปื่อย คุณพงเขาอยู่บ้านคนเดียว แล้วเขาไม่มีคนรักหรือเนี่ย เขาชวนเราไปเที่ยวด้วย ว่าจะไม่ไป เขาก็อยากให้ไป กินคิดไปเรื่อย ยิ้มไปเรื่อย แต่ก็อย่าคิดมากนะเรา เขาเป็นถึงเจ้านาย เขาไม่มาสนใจเราหรอก กินคิดอยู่ในใจคนเดียว นอนดีกว่า จากนั้น เธอก็นอนหลับไป รุ่งเช้า กินลุกแต่เช้ามากวาดบ้านถูบ้าน พอทำเสร็จ ผมก็ลุกขึ้นมาพอดี อ้าวคุณจิน ทำไมตื่นแต่เช้าจังล่ะ ฉันก็ตื่นแบบนี้ทุกวันแหละค่ะ อ้าวเหรอ ก็คุณพงษ์บอกว่า จะพากินไปเที่ยวนี่คะ กินก็ต้องตื่นมาทำงานบ้านก่อน จะอยู่เฉยๆได้ยังไง แหม ผมไม่เร่งคุณขนาดนั้นหรอก ไปครับไปอาบน้ำ แล้วก็แต่งตัวสวยๆจะได้ไปเที่ยวกัน ค่ะ กินเข้าไปในห้องของเธออีก พออาบน้ำเสร็จ เธอจะแต่งตัวสวยได้ยังไง เสื้อผ้าก็มีเท่านี้ เอาวะ ยังไงก็ช่าง เราก็เป็นตัวเรานี่แหละ ชุดนี้จัดว่าเด็ดแล้ว เสื้อยืดกางเกงยีน พอแต่งออกมา ผมก็ถึงกับหัวเราะ คุณพงษ์ยิ้มอะไรเหรอคะ เปล่าครับ ไปครับเราไปกัน พงษ์คิดในใจว่า จะพากินแวะซื้อเสื้อผ้าก่อน จากนั้นเขาก็พาแวะเข้าร้านขายเสื้อผ้าทันที กิน คุณไปหาเลือกเสื้อผ้าก่อนสิ เดี๋ยวผมจ่ายให้เอง อะไรนะคะ ไม่ต้องถามหรอกนะ ไปเถอะ กินคิดในใจว่า มันคงจะแพงนะ แต่เมื่อเขาบอกให้เธอไปเลือก เธอก็ต้องไปเลือก พอเลือกเสร็จ ผมก็มาคิดตังค์ พอกินได้ยินราคา เธอก็ถึงกับตกใจ มันแพงมาก แต่พงไม่ได้คิดอะไร กิน คุณเอาชุดนี้ไปเปลี่ยนนะ ผมจะออกไปรอที่รถ เขาสั่งเสร็จ เขาก็ออกไปรอที่รถทันที จากนั้นกินก็ไปเปลี่ยนชุดที่กินเลือก โห สวยอะไรอย่างนี้ กินนึกในใจ จากนั้นกินก็เดินออกมา แล้วก็เดินไปหาพงที่รถ พงตะลึงจนตาค้างเมื่อเห็นกินเปลี่ยนชุด เธอยิ่งสวยมากกว่าเก่าอีก จากนั้นกินก็ขึ้นไปนั่งเคียงคู่กับเขา พงยังตะลึงอยู่ คุณพงคะ รออะไรเหรอคะ อ๋อ ผมลืมไป กินยิ้ม เมื่อเห็นเขามองเธอตาค้าง ผมจำคุณแทบไม่ได้นะกิน เหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณสวยมากๆเลย กินยิ้มอย่างมีความสุข เมื่อเจอคำชมของเขา จากนั้นก็ก็พาเธอไปที่สวนสัตว์แห่งหนึ่ง คุณจินครับมาทางนี้สิ นกยุงกำลังลำแพน สวยมากเลยค่ะ จินไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเธออยู่แต่บ้านนอก พอได้มาเที่ยวแบบนี้เธอรู้สึกมีความสุขมาก ผมก็แอบยิ้มเมื่อเห็นเธอมีความสุข ผมคิดในใจว่าเป็นไงก็เปลี่ยนกัน ต้องขอเธอเป็นแฟนซะแล้ว หลังจากที่เที่ยวกันจนเพลิน จากนั้นทั้งสองก็พากันขึ้นรถกลับบ้าน คุณจินครับ ผมมีอะไรจะบอกคุณครับ จินทำหน้าสงสัย มีอะไรเหรอคะคุณพงษ์ คือว่า ผมชอบคุณนะครับคุณจิน คุณมีแฟนหรือยังครับ จินตกใจมากที่ได้ยินคำพูดคำนี้ออกจากปากของพงษ์ คุณพงษ์คะ แต่จินเป็นลูกจ้างของคุณนะคะ เขาเอามือมาจับมือของจินไว้ คุณไม่ใช่ลูกจ้างของผม ต่อไปนี้ คุณจะเป็นคนรักของผม จำเอาไว้นะกิน เมื่อผมแนะนำคุณกับใคร คุณก็เอออไปตามผมนั่นแหละ ผมชอบคุณจริงๆนะ ชอบมากซะด้วยสิ กินยิ้มอย่างเขินอาย แต่ฉันมาทำงานให้คุณนะคะคุณพงษ์ อันนั้นมันไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ ต่อไปนี้ คุณก็เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนให้กับผมนี่แหละ คุณก็ดูแลผมเมื่อผมไปทำงาน เข้าใจไหม แต่ฉัน ไม่มีแต่หรอก ทำตามที่ผมบอก ค่ะ จินไม่มีทางเลือกจริงๆ แต่ในใจของเธอนั้นก็ชอบเขาแหละ แต่เธอไม่คิดว่า เขานั้นชอบเธอเหมือนกัน จินรู้สึกมีความสุขมาก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะ พรหมลิขิต ทำให้เธอได้มาเจอกับเขา เขาเป็นคนดีมากๆ เมื่อไปถึงบ้านแล้ว พงก็บอกกับจินว่า ที่รัก ปะเราไปฉลองกันดีกว่า เขาจูงมือของจินเดินเข้าไปในบ้านของเขา จินไม่ได้พูดอะไร เขาโอบไหล่จินเอาไว้ แล้วก็กระซิบบอกจินว่า ผมชอบคุณจริงๆนะจิน คืนนี้ เราจะมีความสุขกันนะ จินเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ค่ะคุณพงษ์ ผมดีใจที่สุด ที่คุณน่ะ ตกลงเป็นคนรักกับผม แต่ผมอยากได้ยินจากปากคุณว่า คุณชอบผมหรือเปล่า กินยิ้มให้กับเขา แล้วก็บอกเขาว่า ค่ะ กินก็ชอบคุณค่ะคุณพงษ์ เขาดึงกินเข้ามาสวมกอด และหอมไปที่หน้าผากของเธออย่างเอ็นดู หลังจากที่พ่อแม่เธอเสียไปแล้ว นี่ก็เป็นครั้งแรก ที่เธอจะมีความสุข กินบอกกับพงษ์ว่า เธอจะเป็นภรรยาที่ดีของเขา ตลอดไป และแล้วพวกเขาทั้งสอง ก็มีความสุขกันค่ะ